มารับชมกันต่อนะครับ ซึ่งเป็นเลขเด่นบนเลขเด่นล่างเหมือนเดิม EP ที่ 10 ของงวดวันที่ 16 มิถุนายน 68 นะครับ ซึ่งสไลด์แรกนะครับเป็นเลขติดบน เลขติดใน 3 ตัวบน ให้มา 4 ตัว ของแอดพ่อใหญ่คำแสงนะครับ ในงวดที่ผ่านมา ให้ 3 4 5 6 เด่นบน ให้เข้า 2 ตัวนะครับ ให้เข้าที่เลข 3 ที่หลักร้อย ให้เข้า 5 ที่หลัก 10 บน ออก 352 นะครับ ถ้าดูตามใบเข้าเด่นบนมาแล้วทั้งหมด 3 งวดติดด้วยกันนะครับ จริงๆแล้วเข้ามาหลายงวดนะครับ ถ้า ดูในงวดที่ผ่านมา 15 งวดนะครับ หลุดเด่นบนไป 2 งวด ประมาณการไว้นะครับ แอดจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน ไม่ได้เอาภาพมาให้ FC ได้รับชมกัน แต่งวดนี้นะครับ แอดพ่อใหญ่คำแสงให้เลขเด่นบน 4 ตัว มีเลขเด่น 8901 8901 นะครับ หลังจากที่ดูเลขเด่นบน 4 ตัวกันแล้ว มาดูเลขเด่นหลักร้อยบน 8 ตัวนะครับ ของแอดคนบนฟ้าพารวย 2 งวดที่ผ่านมา ให้เข้าหลักร้อยบนได้ทั้ง 2 งวดนะครับ งวดแรกให้เข้า 3 309ส่วนงวดล่าสุดให้เข้า 3 เหมือนเดิมนะครับ 352 สำหรับวันนี้แอดคนบนฟ้าพารวย ให้เลขเด่นหลักร้อยบน 8 ตัว เลขที่ไม่ควรมาเป็นเลขดับ ก็คือเลข 0 กับ 6 นะครับ ไม่เด่นที่หลักร้อยบน 0 กับ 6จากนั้นมาดูเลขเด่นหลักร้อยบนอีกหนึ่งท่านนะครับ ให้มา 6 ตัว ซึ่งเป็นของแอดเอทัศไทยลอตโต้ แอดนำข้อมูลย้อนหลังมาให้ดูเพียงหนึ่งงวด งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าหลักร้อยบนที่เลข 3 นะครับ แต่ถ้าเราดูเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้ แอดเอทัสไทยโลโต้ ให้เลขเด่นหลักร้อยบน มีเลขเด่น 02 6789 02 6789 นะครับ 6 ตัวด้วยกัน เป็นเลขเด่นหลักร้อยบนเท่านั้นนะครับ จากนั้นมาดูเลขเด่นหลัก10หน่วยบนกันนะครับ เป็นเลขเด่น2ตัวบน มาได้ทั้งหลัก10และหลักหน่วยบน ของแอดเอทัสให้มา4ตัว งวดที่ผ่านมาให้ 0279 เด่นใน2ตัวบนนะครับ ก็ให้เข้าไปที่เลข2ให้เข้าที่หลักหน่วยบน สำหรับวันนี้แอดเอทัสให้เลขเด่น2ตัวบน4ตัวมีเลขเด่น 1 7 8 9 1 7 8 9 มาในหลัก10และหลักหน่วยบนนะครับ หลังจากที่ดูเลขเด่นหลัก10หน่วยบนกันแล้ว มาดูเลขเด่นหลัก10หน่วยล่างกันนะครับ หรือว่าเลขเด่นล่าง เด่นใน2ตัวล่าง ของแอดเอทัสไทยโรเตอร์ ขออภัยนะครับ ของแอดเอทัสไทยลอตโต้นะครับ ถ้าดูใน2งวดที่ผ่านมา งวดแรกให้เข้า7ที่หลักหน่วยล่าง ส่วนงวดล่าสุดให้เข้า2และให้เข้า0นะครับ สลักออก20สำหรับวันนี้แอดเอทัสให้เลขเด่นล่างมีเลขเด่น1389 1389ระหว่างที่ทุกท่านรับชมคลิปกันนะครับ แอดฝากทุกท่านช่วย คลิกคำว่าสมัครนะครับ เมื่อเราคลิกคำว่าสมัครจะได้รูปภาพด้านซ้ายมือ และฝากคลิกคำว่าขอบคุณให้ด้วยนะครับ เพื่อสนับสนุนช่องนะครับ ขอบคุณทุกท่านล่วงหน้านะครับ หลังจากนั้นมาดูเลขเด่นบนกัน และเลขเด่นล่าง พร้อมจับชุด3ตัวบน 2ตัวบน 2ตัวล่างมาให้นะครับ ซึ่งเป็นของแอดโค้งสุดท้าย ถ้าดูในงวดที่ผ่านมา หลุดทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ไม่เข้า แต่ถ้าเราดูในอีกงวด ให้เข้าบนที่เลข9นะครับ ส่วนการจับชุดก็หลุดไปนะครับ หลุดไปนิดหน่อย สำหรับวันนี้ โค้งสุดท้าย ให้เลขเด่นบน 2 กับ 7 เน้นไปที่เลข 2 จับชุด 2 ตัวบนมาให้ จับชุด 3 ตัวบนมาให้นะครับ ตามภาพเลยนะครับ ด้านบน ส่วนเลขเด่นล่างให้ 0 กับ 4 เน้นไปที่เลข 4 พร้อมจับชุด 2 ตัวล่างมาให้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณแอดลุจีเล่นะครับ ที่จัดหาเลขมาให้
ต่อไปก็มาดูเด่นแต้มล่างกันนะครับ ซึ่งเป็นเด่นแต้ม2ตัวล่างของแอดวันชัย ให้มาทั้งหมด7ตัวด้วยกันนะครับ
งวดที่ผ่านมาสลักออกเท่ากับแต้ม2ก็ให้เข้าไปที่แต้ม2นะครับ ให้เข้าเด่นที่แต้ม2แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง สามารถเข้าแต้มล่างได้ทุกงวดนะครับ ถ้าดูตามนี้ก็ เข้าเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้แอดวันชัยให้เด่นแต้มล่างมา7ตัว แต้มไม่ควรมาเป็นแต้มดับ2ตัวล่าง ก็คือแต้ม278นะครับ278เป็นดับแต้มล่างนะครับ ไม่ควรลงทุนมาก
หลังจากที่ดูเด่นแต้มล่างของแอดวันชัยกันแล้ว มาดูเด่นแต้มล่างของแอดเอกนะครับ เด่นแต้มล่างของแอดเอกจะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ ให้มาทั้งหมด6ตัวด้วยกัน ส่วนซ้ายมือจะเป็น ดับแต้มล่าง4ตัวนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ ขออภัยไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นเสียงฟ้าและก็เสียงฝนนะครับ
งวดที่ผ่านมา ก็ให้เข้าไปที่แต้ม2นะครับ แต่ถ้าดูตามนี้เข้าแต้มล่างมาแล้วทั้งหมด20งวดติดด้วยกันยังไม่หลุด สำหรับนี้แอดเอกให้เด่นแต้มล่าง6ตัว แต้มดับก็คือแต้ม0579นะครับเป็นดับแต้มล่าง4ตัวด้วยกัน หลังจากนั้นเรามาดูเลขเด่นหลักหน่วยล่างกันนะครับ ซึ่งจับชนกันจาก2แอดด้วยกันนะครับ ก็จะมีของแอดบ้านนี้มีรัก และของแอดปันปันสกุลเงินนะครับ เอาทั้ง2แอดมาจับชนเป็นเลขเด่นหลักหน่วยล่างที่ชนกัน งวดที่ผ่านมาให้เข้าสู่นะครับที่หลักหน่วยล่าง ถ้าดูทั้ง2แอดนะครับ ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังเนี่ยจับชนที่หลักหน่วยล่างยังไม่หลุดนะครับ เข้าได้ทุกงวด สำหรับวันนี้เมื่อนำมาจับชนกันแล้ว ได้เลขเด่นหลักหน่วยล่าง5ตัวนะครับ มีเลขเด่น2 5 6 7 8 2 5 6 7 8เป็นเลขเด่นหลักหน่วยล่างที่ชนกันจาก2แอดด้วยกันนะครับ ซึ่งก็ต้องมาดูนะครับว่างวดนี้จะเข้าเด่นได้หรือเปล่า สำหรับคลิปเลขเด่นบนล่าง EP ที่ 10 มีเพียงเท่านี้นะครับ FC ทุกท่าน คลิปต่อไปจะเป็นเลขดับนะครับ สำหรับวันนี้แอดต้องขอลาไปก่อนนะครับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าฝากติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ